สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ ชาวเภสัชกรนะครับ ทีมเปลี่ยนให้แกร่ง เรามีนโยบายเปลี่ยน 4 กลุ่ม เพื่อให้เกิด 4 แกร่ง โดยมีนโยบายเร่งด่วนดังนี้
ทีมเราจะสร้างการเข้าถึงเภสัชกร โดยเพิ่มจำนวนอัตรากำลัง โดยเฉพาะด้านปฐมภูมิ จะสร้างความชำนาญเฉพาะทาง100สาขา ปรับหลักสูตรให้ง่ายต่อการเข้าถึง และบูรณาการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ
ทีมเราจะส่งเสริมความก้าวหน้าของเภสัชกรโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลชุมชน ให้ได้ไปถึงระดับชำนาญการพิเศษทุกตำแหน่ง
ทีมงานเราจะจัดทำมาตรฐานสมรรถนะ competency เพื่อยกระดับรายได้และค่าตอบแทนให้เหมาะสมกับแต่ละตำแหน่ง
เราจะปกป้องวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมจะต้องเป็นเภสัชกรเท่านั้น
ทีมเราจะทำให้เภสัชกรเป็นผู้นำการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล การทำงานของโรงพยาบาลร้านยาและชุมชนจะเชื่อมกันอย่างไร้รอยต่อในทุกๆสิทธิ์ และผลักดันแนวคิดเภสัชกรครอบครัว เพื่อให้ประชาชนมีเภสัชกรครอบครัวของตนเอง
ทีมเราจะเปิดพื้นที่นวัตกรรม พัฒนาการเข้าสู่อุตสาหกรรมด้วยสตาร์ทอัพ
เราจะส่งเสริมบทบาทการคุ้มครองความปลอดภัยด้านยาโดยเภสัชกร สร้างเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์ สื่อสาร เข้าใจ รวดเร็ว สร้างความร่วมมือและมีส่วนกับวิชาชีพด้านสาธารณสุข
เราจะจัดให้มี Expert Pool ตอบสนองสังคมเรื่องยาอย่างถูกต้องชัดเจนและรวดเร็ว
ทีมเราจะสร้างระบบให้เภสัชกรมีจรรยาบรรณและมีมาตรฐานวิชาชีพ ให้ประชาชนเชื่อมั่นและวางใจ
สภาต้องสนับสนุนช่วยเหลือสมาชิก และใช้เทคโนโลยี เช่น เทเลฟาร์มาซี เพื่อสนับสนุนเภสัชกรครับ
ทีมเราจะบริหารงานสภาแนวใหม่ เข้าถึง โปร่งใส รวดเร็ว
สภาจะต้องทำงานร่วมกับสมาคมองค์กรวิชาชีพทุกสาขา จะต้องกระจายอำนาจโดยแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ และคณะอนุกรรมการจรรยาบรรณประจำจังหวัด ในการเลือกตั้งกรรมการสภาเภสัชกรรมในวาระที่ 10 โปรดเลือกทีมเปลี่ยนให้แกร่ง หมายเลข 15-26 ทั้งทีมนะครับ สวัสดีครับ